I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ย มาแล้วมาถึงแล้ว โอ้ มาถึงแล้วเจ้าจิป่อมาถึงแล้วเว้ย อุ้ยมาถึงก็เล่นเสียวเลยเว้ย มาเบรกคืออยู่ดีแท้ อ่า อ่า ดูไปเอาเนื้องัวกับเขียงกับแบบมันนี่ไปหันกินอยู่นี่ เออเนื้องัวแหละ เอ๊ สุดยอดไปเลยเจ้าจิป่อสวัสดีครับพี่ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ไม่พักเลย นะ
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จำได้ไหมจะมา
มา
จำ จำได้ไหม
มา มา ข้ามที่เลย
จะบาจำจำจำลุงเก่งได้ไหมจะบา จำลุงเก่งได้หรือเปล่า
แล้วก็ต้องมี
ฮะมีไหม เอา ใส่เลย
เฮ้ย
จำลุงเก่งได้ไหม
นี่นะ
เนี่ย
อ้วนจังวะ
เห่าเขาอย่างดีปล่อยออกมาแล้วเป็นอย่างนี้แหละ
ฉีดยานี่เหรออ้วนตุ้ย
ดีแต่อยู่ในกรง
นี่มันไม่กินข้าวนะ
ดูยังไม่เปิดไฟเสากลางไงเปิดสู้สวิตช์เลย
กันกินอ้วนกว่านี้
อ๋อฮะ ยังไม่ได้อยู่ช่าง
ตอนนี้ช่างมา
มึงกลับมาเหรอ
เพิ่งกลับมาถึงพอดีพี่เอารถไปส่งที่ร้อยเอ็ด ช่างก็ทำงานเอาไว้ครับค้างเอาไว้ในจะปิดบ้านตรงนี้จะมาสานต่อได้ป่ะเนี่ย เปิดทุกเออทุกอันเลย ทุกอันเลยอีกสวิตช์ทั้งคุณน้ำเนี่ยเปิดทุกสวิตช์เลย เออ
ถ้า
นั่นแหละ
ถ้ามาทางนู้นนะ
ติดไฟใหม่ครับ
มาถ้ามาทางนู้นนะมันต้อง พูดมาดู
พี่ชี้ไปทำไมนาดุลทางนี้นาดุล พี่อ่าพี่เข้ามาพุทธไทยสงฆ์ใช่ไหมคำ เอ้ยนะผ่าน
ก็ถ้าวิ่งถ้าวิ่งเส้นปกติที่จะไปขอนแก่นก็ไปแยกตรงศรีดาก่อน
ผ่านอะไรนะ พี่อาจจะเจอตำรวจตรงเมืองพล มันมีด่านใหญ่อยู่ตรงนั้น
ไม่มี
ไม่พี่เข้ามาตรง
ศรีดาแล้วก็
พี่ผ่านข้ามข้ามข้ามชุมพลไหมที่เขาขายรถเยอะๆข้ามไหม
ข้าม
เออแสดงว่าพี่มาออกพุทธไทยสงฆ์
นั่นแหละ
แล้วก็มาออก
ตรงไงโกลบอลโกลบอลเฮาส์อะไรน่ะ
เออแล้วก็มาออกไอ้นี่มาออกข้ามสะพานสตึก มานี่ ไหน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 พวงมาลัยมันเบาดีไหมพี่ ฮะ
ไปต่ำอะไรดีคือดี
เห็นรถดำมาดู
แม่ เฮ้ยต่ำไหม
<laughs> เอ๊ะพี่เก่งเอาอะไรมาให้ไม่หม้อกองเอาออกเลยเหรอพี่ เปลี่ยนใหม่เลยป่ะ
อ๋อไม่โอ้ร้อยกว่าบาทเอง
ไม่ พวงมาลัยอย่างแจ่ม เออดีกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ แต่มันก็มีหนักนิดหน่อยนิดหน่อย
เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณความเร็วเข้าไปครับ
อ๋อ
ไงเขาล็อกล็อกสัญญาณความเร็วไว้ในกล่อง
มันก็เลยหน่วงหน่วงนิดนึง
มันจะออกนวมๆหน่อยเวลา
แต่หน่วงก็ดีดีกว่าอันเดิม
มันไม่ร่อนนะ
เออ ดีกว่าอันเดิม
ก็แสบ
เอ๊ะ
ขี่มาเท่าไหร่น้ำมัน
อุ้ยเสียงทำไมมันดีกว่าเดิมวะ
มันเติมพันหนึ่งแก๊สสามร้อย
น้ำมันพันหนึ่งแก๊สสามร้อย
อืม
หมดไหม
ยัง
ก็ได้ใส่แต่แก๊สล่ะ
ที่เนี่ยแค่จอดพัก เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองแล้วก็เหยียบอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เรียนเหรอ
เมื่อไอ้สิบล้านมันเห็นพี่มาเบิ้ลใหญ่เลยนะ อ่าอ่า อ่า สิบล้านโชว์ครับสิบล้าน อ่าสิบล้านจะพุ่งเข้าบ้านครับ อ่าโชว์อย่างเดียวเลยสิบล้านอ่ะ
เสียงต่อแตกเลยแป๊ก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 
นี่อ่ะ นี่สิบล้านดีดครับดีด <laughs> มันเห็นกล่องมาเลยเนี่ยแต่มันเห็นกล่องนี่มันเหรียญเลยเนี่ย <laughs> จะมาทำอะไรของมัน
แล้วใครก็ยืนก็
ไม่ไม่ มันจะหาที่เอารถเข้าไง เอ๋อเสียงอะไรวะอ๋อ นึกว่าใครมาถ่ายรูปช่างเปิ้ลนี่หว่า มาน้ำเดือดไหมมีเดือดมีปุดอะไรไหม
ไม่ไม่ ไม่เดือด
พัดลมทำงานปกติ แอร์เย็นดีไหมพี่ แอร์ก็เย็นเหมือนเดิม
เออก็ครบสี่ล้อเหมือนกัน
เบรกก็ครบสี่ล้อเห็นพี่เบรกเมื่อกี้ผมถ้าเป็นเบรกอันเก่าผมว่าไม่อยู่อ่ะ สิบล้านของขึ้น
ไม่เคยชนก็
เออท่อแตกอีกต่างหากนะ เสียงมันยังไม่ขาดเด้ เอาเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวดีกว่าซื้อซอยจุมาเขียงกับมีดเด้ดูไปเอา ดูเอาหินฝนมีดไหม เดี๋ยวเราจะทำกับข้าว ที่แรกว่าจะทำไม่รอพี่เก่งนึกว่าพี่เก่งจะมาถึงสามทุ่ม เพราะแกออกตอนบ่ายแสดงว่ามาได้เร็วอยู่ดิพี่เก่งขับมาเท่าไหร่พี่ พี่เก่งร้อยยี่ไหม
ร้อยยี่
ร้อยยี่นี่ชิวๆเลยใช่ไหม
โอ้โห อะไรวะมันอยากน่าจะมีกระสอบทรายถ่วงไว้สักกระสอบอะ
มันเด้งเหรอ
มันมันมันเนี่ยข้างหลังมันนิ่มไง
อ๋อ มันนิ่มเกิน
ข้างหลังมันนิ่มเกิน
จัดซอยจุครับพี่เก่งต้องกินวันนี้ซอยจุ
นี่ยังไม่ได้ทำเลย
ก็เพิ่งจะมามาพร้อมอ๋ออันนี้อะ ยังไม่ได้ชั่งดีๆเลย
เทเทให้พื้นนั่นก่อน
เฮ้ยเอามีดอันนี้อีกไอ้ด้ามไม้อ่ะที่เป็นแหลมๆอ่ะ แล้วก็หินฝนมีดน้ำด้
มา มา สามตัวเรียบร้อย
นี่ครับ ที่อำทำไอ้นี่มา อาหารชั้นสูงครับ ไข่มดแดง
ผักหวาน
ผักหวาน
อร่อย
แล้วก็ชะอมโอ้ ร้อน โคตรตัดกันเลยอะ น้องเราก็ซอยจุ ของเสือลุงเหมือนเดิมครับ แก้ว อยากให้ดูสักคำหนึ่ง อืม
ว่าจะรู้ไปตาฟังแล้ว
อืม
เปิดเพลงพอดีเลย
ว่าจะยกกล้องขึ้นเป็นจั่งซี้ล่ะพี่
อืม
อืม
มัน
ว่างหันก็ยกกล้อง
มีเซนส์ไงวะ
ถ้าตอนทำรถนะทางนี้ลูกทุ่งนู่นสตริงหนูไม่รู้จะแยกประสาทตรงไหนฟังแล้ว
ธันวาแล้ว
ทางนี้หมอลำ
ใส่ตาฟางแล้วเนี่ย
มันกินดิบๆจนมันมักแหม
ไอ้
มันมักดิบๆมื้อนั้นมันกินลาบดิบ
เขาบริทายพยานนะมันจะเสียดิ
มันบ่แม่นคนดอก มื้อนั้นนั่น ลาบดิบแม่ใหญ่อั่นนั่นมันกินเบิดแหม ลาบงัวดิบนะ
โอ้แก้วเยอะๆเราซัดเหลือแค่นี้เลย ไม่ได้กินนาน
โลนึงตินะ
ไม่ได้กินนาน ท้ายสักคำได้
จะย่อยไหมเนี่ย
กินมาหลายๆแกง
ถ้าไม่เคี้ยวอ่ะไม่ย่อย
ใส่ใส่เป๊ปซี่
กินมา กินมาหลายๆแกงไข่มดแดงขายดีกว่าหมู่
อืม อืมอืม แต่เหลือเยอะอยู่นะข้างในอ่ะ
ตับตับหมดยังไวเลย
เหลือ เดี๋ยว
เฮ็ดแซ่บกว่าร้านฟุก
ทำเองอร่อย
ใจเอาน้ำไปลิ้นหรอกเขาจะกินน้ำมัน
ทำอร่อยดีนะเนี่ย
อืมขันยองแน่ไอ้จอยขันเขายอง
เอา ไม่เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
<laughs>
ท่านได้ว่าหยังอยู่นะ ผู้สาวคือเป็นสีหลายๆ เฮ้ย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 
เฮ้ย มานี่เร็ว
จับมาหมา
บ้า มานี่เลย
ความไผ่ของฟูมากไว้
ไปเอามา
จับมา
มันวิ่งไปหาเขาไหม
มันบ่เคยเห็นเนาะ
จะมา
เฮ้ย
ผมลืมบอกว่านี่ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับติดไฟ
มานี่มา อย่าบ้าไปนะเนี่ยไปนะ
พอได้จะสว่างอะไรขึ้นมา รับแขกรับอะไรตอนกลางคืนเนาะแต่ก่อนมืดตื้อๆไม่มีอะไรเลย วันนี้เราก็ไม่ต้องไปนั่งที่นู่นแล้ว เราก็มานั่งตรงนี้เลย
เนี่ยพวกเนี้ยมันสว่างดิ นี่ แอล อี ดี นะ
มองมาจากทางนู้นอ่ะสว่างโล่เลยแหละ
ได้ ไป
จับมันไว้จับมันไว้จับมันไว้
แสงอาทิตย์มันไม่ค่อยสว่างหรอก
แอล อี ดี มันเปลืองไหม
ไม่
ไล่กันเอาไล่กันกับแม่มึงเอามานี่
ก็ ต่อไปในอู่ก็ แอล อี ดี นั่นแหละ
มา เอามานี่ ผูกคอมันไว้กระดูก มันคือยาเสพติดเหรอฮะ นี่
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะให้ ช่างเก่งนอนเล่นก่อนวันนี้ลมดีด้วยนะอากาศดีด้วยวันเนี้ย สงสัยจะมีฝนอีกหรือเปล่าเนาะลมเย็นๆยังไงไม่รู้
อืม ใช่
เจอเสื้อ
เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูครับผม
นี่
เจอกันครับสวัสดีครับ